ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผม สวัสดีตอนเช้าพี่น้องเอ๋ยหกโมงเช้ากว่าๆพี่น้องมื้อนี้ตื่นแต่เช้าแห้งมื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี นะครับผม และการสิบห้าเบิงทีมงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมว่าตอนนี้นะครับผมบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม generation ใหม่นะฮะ <laughs> มีหลาย generation เหลือเกิน <laughs> ดูข่าวพี่คิดูข่าวพี่คิวเทโอป้านะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่คิวเทโอป้านำนะครับผมซึ่งส่วนตัวก็ได้รู้จักกันเพื่อนๆอยู่แต่ว่าก็ได้ติดตามข่าวเรื่องการทำงานก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่คิวเทโอปป้าปะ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 ด้วยนะครับผมซึ่งที่เจอเหตุการณ์แบบ ไม่คาดคิดนะฮะผมซึ่งผมเข้าใจเป็นอย่างดีเลยว่าสิ่งที่เจอเป็นยังไงนะฮะก็ตอนนี้จะพาไปดูบรรยากาศกองไทยเพลงของพี่บ้านฟินแลนด์แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเองนะผมเป็นเจ้าของเพลงแต่ว่าผมไม่ได้เล่นเองนะครับผมคอยไม่ได้เล่นเองพี่น้องมีคนมาเล่นคอยจ้างนักแสดงมาเล่นเองเลยพี่น้องซึ่งเราก็จะมาคุ้มและก็จะมากำกับมาคุมวันนี้นะครับผมซึ่งพนักงานของพี่บ้านฟินแลนด์มีภายในตอนนี้ที่อยู่บริษัทก่อยนะครับผมเยอะแยะไปหมดพี่น้องคอยบอกเลยว่าเยอะแยะไปหมดนะครับผมเราต้องก้าวผ่านสิ่งที่มันเลวร้ายสิ่งที่มันบ่ดีเขาก้าวผ่านไปเลยเขาไม่ต้องคิดมากเขาเดินหน้าเขาฝ่าฟันสักวันต้องเป็นของเราพี่น้องเมืองทีมงานของข่อยอืมบริษัทเพื่อนฟินแลนด์จำกัดตอนนี้ก็คนสมัครเข้ามาเยอะมากแต่เราก็เลือกนิดนึงนะเขาก็เลือกนิดหน่อยพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูว่าเป็นอย่างไรนะฮะตื่นแต่เช้าพี่น้องตื่นแต่ตีห้าตีห้าห้าสิบตีห้าห้าสิบนักแสดงมาบ้านครบเลยพี่น้องพระเอกกับบ้านบ้านครบเหตุผลที่บริเองเพราะว่าเฒ่าแล้วไงเหตุผลที่ไม่เล่นเองเพราะว่าอายุก็อายุอายุก็เริ่มเยอะแล้วอืม <laughs> บอดอกพี่น้องก็อยากอยากเสื้อไผ่แบบพี่น้องแนวใหม่ๆเนี่ยก็ก็มีข่อยในในฉากอยู่แต่ว่ามีในฉากอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเล่นเป็นพระเอกไงซึ่งเราก็เป็นพระเอกได้อยู่กับเป็นเพลงผู้อื่นแต่ว่าเพลงอย่างของก็ลองดูสิไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นดูสินะลองเอาคนอื่นมาเล่นนำเสนอคนอื่นแทนอย่างสินะพี่น้องอืมเพิ่นกำลังแต่งนะแม่ปอสวัสดีฮะ
ทำไมตื่นเช้าจังเลย
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดี
นี่บอนั่งเอกนะ
ใช่ค่ะหนูค่ะ
ปีไหน
เหมือนไหมเหมือนไหม
โอ้เอานี้เนี่ย
เอา
อันนี้นางเอก
หนูเป็นนางเอกนะคะ
เมื่อสามสิบปีที่แล้ว
หนูน่ะเป็นพระเอกมือเนี่ย
แม่คือแม่คือเป็นดาราแม่คือเป็นนักแสดง
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ยังสวยยัง่โลดแล่นในแผ่นฟิล์มอยู่ค่ะ
แม แม่แม่สามสิบล้านน่ะคือเป็นดารา โอ๊ย
นัดก่อนหน่อยอ๋อ
มันบอกท่านจะมัน ปีกาสาหัน เอามาใส่นางเอกนางเอ๋ยนี่
มาแต่สกล
อ๋อ
โอ้สกล
จ้า
สาวผู้ไทย
สาวสกลเอาว่าผู้ไทยบอ
บ่จ้าเว้าลาว
เอาตีบอ
โอ้ อ๋อ เป็นลาวบ่ นึกว่าผู้ไทย
หนูโซนลาว
ชนเราเป็น
อืม ก็พ่ออยากได้
อันอันนี้อันนี้งานด่วนนะแม่
งานด่วน
ก็เพิ่งบอกเมื่อคืน
งานด่วน
บอกวันไหนรู้ไหมคะ บอกเมื่อคืนตอนหนึ่งทุ่ม
แล้วก็เดินทางมาแล้วใช่ไหม
ก็เดิน
สองทุ่มครึ่งออกจากบ้าน
อืม
ตอนแรกว่าจะเดินทางตอนเช้ามากลัวไม่ทันก็เลยมานอน
ไม่ทัน
พระเอกฉันติดต่อพันใดอยู่พันมางานอยู่
นี่
คันบ่คันบ่คันคันเกินเก้าโมงอาจจะได้เปลี่ยนตัวพระเอก
เออ
พระเอกก็จะเป็นผู้นี้
ว้าย เออ สิเป็นลุง
มารอติดตามผลงานกันว่า ผลงานเพลงนี้จะเป็นอย่างไรพี่น้องซึ่งบอกเลยว่าคุณพ่อไม่ได้เล่นเองแต่ว่าเอานักแสดงมาเล่นนะครับผมเป็นสตอรี่ก็ว่ากันไปพี่น้องแต่ว่า ข่อยสิลงยังไงนี่คือเป็นบวกแล้วเนี่ย โอ้ย งูสิงบ่นี่ ขาฉันจะไล่บ่ สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ <laughs> ยินเนอร์นอนหรือยัง
นอนบนรถมาแล้วครับ
โอ้คือขยันเถอะวะ
อ๋อมาจอยมูครับ
อืม
คนอยากคนบ่พอ
เหลืองานมากกับมาเฮ็ดงานอันนี้ตัวอีกมาซอยงานมวย
ครับ แม่นะครับ
เนาะผู้ใดได้เป็นแฟนเลยโชคดีป่ะ วงเล็บหรือ
โอ้ยยังไม่มีวงเล็บ
อ๋อหรือ
ผู้กำกับใส่ผู้กำกับอยู่ใส่เบื้องหน้าผู้กำกับเนี่ยผู้ใดผู้กำกับ
ไป หวยหมดแดงนะครับ
ใส่
ผู้กินครับ
นี่ครับปุ๋ยมดแดง
หวยมดแดงเด้อตรงบอส
เนี่ย
ค่อยมดแดงครับ
ตรงบอสอยู่นะ
ทุ่งเข่าขึ้นหนารักคนเนี้ย
โอ้เราประหยัดดอกมดแดงซ้ำนุ่งเพื่อนนะ
อัน มือนี่ ฝนตก อากาศดี ทำนี่แหละ
โอ้ยมาจีว่า
โอเค
โอ้ดีจังมีที่เปลี่ยนสภาพนักแสดงด้วย
ไม่ใช่ที่เปลี่ยนเสื้อผ้านั่นน่ะ
เออเมียมดกับกูอีดี
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้ยห้องน้ำก็คือไม่ได้จองหูข้างล่างติวะ
โอ้กล โอ้นั่นขี้กระบาลซ้ายมากระได
บ่ โอ้โห
เออ ฉันงงอยู่ว่าเต็นท์เปลี่ยนชุดอะไรมาอยู่ตรงตาภาพอะช่องทาง
เป็นเป็นเป็นยังนะหน้าหน้าตาบอลที่บอลตื่น
เป็นไงวันนี้สตอรี่เราดีขึ้นไหมผู้กำกับดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
โอ้
เต็มเต็มที่ครับ
เขียบอลหลอดบอกว่านี่เมื่อวานนี่ไปไปเลย
เกี่ยวรอดครับ
เปลี่ยนไม่ได้
แต่ว่าอะไรลุกไปไหนครับ
อืม
มีไปก็คือมันเปลี่ยน
ทีมงานเราเป๊ะนะพี่น้อง
เนฟแค่ เนฟแค่
พระเอกเฮ้ารอดดูว่าเป็นผู้ใดพี่น้องจะบอกแล้วว่าซื้อไผ่มาก บ่บอกว่าเป็นไผ่ ขั้นขาขั้นแข็ง
มาริโอโจงแน่นอนเลย
เอาไม่เอามาเรียวโจกไม่เห็นไม่เห็นกับปุ่นดิ
โตลงตรงลงตรงลงตรง
ฉันช่างมาเรียวโจก ฉันนี่คานเห็นหน้านางแล้วเห็นหน้านางดูเสียเหลือเกิน
เป็นยังเหมือนเหมือนขึ้นจากตาแบบซีบวมๆครับเหมือน
มือนี่บอก
เนี่ย
อุ้ยนอนตีสองนะ
นั่นไงแล้วก็ตื่นแล้วก็ตื่นตีห้า
ชีวิตชีวิตจริงไม่พยาบาลนะพี่โนด
แล้วก็ตื่นตีห้าทีนี้
ตื่นตีห้า ถ้าไม่ใช่เพลงตัวเองไม่ตื่นนะเนี่ยเพลงตัวเองก็เลยตื่น
ไม่งั้นบาจะจัดสรรอย่างหนัก
เบอร์ ไม่งั้นพระจะจัดสรรท่านอย่างไหนไปฉันไม่ตื่นนะ
คือวางสัน
รอพระเอกอยู่พระเอกคือมากเทียไป
เดี๋ยวจังหน่อย
สงสัยสงสัยพี่นุ่มจะเป็นพระเอกแทน
สาธุ
พระเอกเอวี่แล้วว่าเมื่อกี้
เอ็มวี เดี๋ยว
เดี๋ยวคือภาพกัน
บอด
พี่นุ่มเล่นหนังเอวี ฟินมาก
โอ้ยออกจากออกจากฟีนขนาดนะ
ใช่ ออกจากฟืนหรือฝืน
บอสได้นอนน้อยแต่นอนนาบอสวาแม่นบอ
แต่เสียงก็เป็นแบบไม่ค่อยมีนะเพราะว่า นอนไม่อิ่มเดี๋ยวจะสายๆกลับไปนอนอยู่
อ๋อแป๊บเดียวครับบอสครับทีมงาน
แต่มา เช็คงานมาตรวจงานในซื้อ
ทีมงานน่ะคุณภาพไทยเข้าเดียวแล้ว
เบรกดาวเข้าถึงหกโมงนะคะหนู เอาแสงวันนี้กำลังพอดีนะพูดถึงว่า
พอดีพอดีครับพอดีงามเลยซ้ำ
กำลังสวย
อืม
ไม่ต้องร้อนมากด้วย
แล้ววันนี้ก็ ไม่ต้องคิดว่ามันจะคืมนะมันร้อนอยู่แล้วนี่ร้อนอยู่แล้ว
เจ้าสิเอาผมมานั่นเอาแท้
อืม ทีมงาน พอจะบอโปรดักชั่น
อะไรนะ
อินคอนเสิร์ต มีแต่อตอยแต่ ทีมงาน
ดูอะไร
เต้นพ่วงกับพี่น้อง ผลงานเพลงตั๋วใจเจ้าของหรือไม่ใช่หรือจะใช่ก็ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรก็ยังไม่รู้เลย
โอ้ วางจัน
จริงๆตอนแรกว่าจะว่าอ่านอ้ายจะอยู่อย่างไร
อืม
หรือตั๋วใจเจ้าของ ไป search เบิ้งบ่อยากเป็นซื้ออย่างที่มันซ้ำกับผู้อื่นไงใน
อืม
YouTube
แมนครับ
ไม่อยากเป็นซ้ำใครค่ะ
เพลงค่อย
ถูกต้อง
บอสเพลงค่อย
เพลงค่อย
เพลงใหม่ดีละ
เออเพลง
ไม่ฉันจะตั้งชื่อเพลงว่าเพลงใหม่เวลาคน search จะได้เจอตลอด
โอ้
โอ้
ย
เพลงใหม่ในมาแรง
เออ
เออแมนอีหลีเลยเนาะมันจะขึ้นโหลดนะ
เปล่านี่ล่ะพระเอก วิดีโอเอ็มวีเฮามือ ไม่ใช่ใครอื่นไกล อ่า
แพรพาพันตื่นไม่เอาเลยแพรพานอนนะพี่น้องนะ เอฟ ซี อาจจะถามหาคุณแม่พักผ่อนกับ แม่คิงสวัสดีฮะเมื่อคืนเป็นไงบ้างแม่มาพูดให้ฟังซี
โอ้ยเมื่อคืนนะ
มาเหมาม้อยเนี่ย
นาทีระทึกใจนะคะทุกคนอาจจะเห็นใส่ชุดเดิมนะคะ
เท่
เพราะว่ามันมันคาบต่อกันนะคะ มาถึงก็ตีสี่กว่าค่ะ เมื่อคืนเหตุการณ์ระทึกมากค่ะ
คืออะไรแม่
อ่าขอบคุณต้องขอบคุณวิเชียรชัยเลิศนะคะนางมาบอกแม่วานแม่เตรียมตัวเลยเก็บของเลยเก็บของเลยขึ้นรถทยอยเก็บของเพราะว่า มันคือจังประมาณว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้า คือมี จังหวัดข้างๆนะพายุเขาแล้วฝนตกแห้ง
ซึ่งต้องบอกเลยก่อนว่าเมื่อคืนนี้แม่คิงพาเด็กๆบ้านแสงทองฟินแลนด์ไปออกคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นพี่น้องบ้านเป็ดมันบ่
แมนค่ะมันเปลี่ยนวันที่นี่เพิ่นเลยมาบอกแม่ก็ทยอยเก็บขึ้นก็แม่แอนทยอยเก็บขึ้นรถมีอีเฒ่าไปสองคน
อืม
เด็กน้อยก็ใส่ชุดห้องก็แต่งตัวแล้ว หลังจากที่วิเชียรมาบอกไม่ถึงสองนาที พอถึงสองนาทีล่มมาผลึกถือเท่าแล้วก็แบบล่มมาก่อนพี่น้องเต้นเนี่ยก็คือประมาณว่าจองขาเต้นซอยกัน
อืมอืม อ่า
เพราะว่าขาเต้นน่ะเพิ่นกาง outdoor คือกางข้างนอกบัดที่นี่มันเป็นไร่ที่สองที่เพิ่นกางข้างนอกเพิ่นวาจั่งซี้นะค่ะ อันไร่แรกก็ยังพะแบบฝนบ่ตกแต่รอบนี้มาแบบกะทันหันแรง
อ่า
จบเจือว่าเอาของขึ้นรถแล้วเล็กน้อยก็แล่นขึ้นรถ
อืม
มาเน้นเมียนสร้างทีมสร้างแนกอยู่ในเต็นท์นำเขาเจ้า อืมพากันจับขาเต้นซอยกันละบัดนี้กันแบบชุลมุนค่ะ อาจารย์ดนตรีก็ทยอยเก็บตั้งแต่แค่ปัดขึ้นน้องได้เพลงเดียว กับแบบลงลงมาเลยฟ้าวแล่นลงมาเลย แบบฝนกับฟ้า ฟ้ากะเหลี่ยมหัวหน้า ฟ้ากะเหลี่ยมฝนกับแบบ
สรุปแล้วเมื่อคืนนี้ไฟไม่ได้เปิดเนาะมืดไปทีเมื่อเนาะ
มืดค่ะเพราะว่าคือระบบไฟไอ้ไอ้
อืม แล้วสงสารลูกชายกับลูกสาวนะแม่มืดใส่กันเลยไม่ใช่ซีว่าเปิดไฟให้นักร้องเนี่ยข้าหนามันแรงวะ
ไฟส <laughs> เปิดแค่สปอตไลท์
แต่น้องๆก็ทำได้ดีอยู่เนาะเมื่อคืนเนาะ
ค่ะเปิดสปอตไลท์ตัวเดียว
เข้าไปส่องแวบๆดูอยู่เมื่อคืนนี้ก็ทำงานก็ไม่ได้
ค่ะ
น้ำกับไรสูด้วยกันเมื่อคืนนี้ก็ได้ อยู่นี่กระตุกแม่ตกแห้งอยู่ ข้าวเดียวได้หรออยู่นี่
เอา สุดบอดก็จนเปียกเบิดค่ะ
<laughs> เอาคือเปียก
เอา เพิ่นบ่ได้เก็บมีไผเก็บเขาอั่นในห่ม
เตี้ย
กางเกงยีนหกตัวแล้วก็เสื้อยืดนั้นแม่เตี้ยซักแล้วก็เอาไว้หลังห้องหลังหลังห้องครัวแบบไปเบิ่งมื้อเช้าตอนนี้กำลังให้เพิ่นปั่นให้อยู่ให้มันทันแล้ว แต่ว่าอ่าชุดเข้าฉากเมื่อคืนนั้น
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่
เมื่อคืนเห็นพระเอกอยู่เพิ่นมีกางเกงกางเกงในสเปกอันพระเอก เอ็ม วี อยู่ต้องขาสั้นขายาว แม่ก็เลยว่าอุ๊ยพอดีเลยพอดีเลย มีการบอกแล้วนะ หัว
ถ้าพี่น้องถ้าพระเอกมาก่อนเดี๋ยวเล่ากะ นะฮะผมมาเจอกันว่าจะเป็นใครนะจ๊ะรอรุ้นกันนะจ๊ะ